ยืนดีๆใกล้รถ เดี๋ยวมามาจอยมา
เราเรามาอยู่นี่ก็ได้
ยืนใกล้จอยยืนหันยืนยืนยืนได้ยืนได้ยืนได้ อ่ายืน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 เออได้ได้ยืนยืนยืนตั้งง่ายอยู่ละ โอ้มาผู้ขาเขากล่องน้ำเอา
เอาเลยลูกน้อง
เอาเด้อ เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูสุตะเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีได้มีโอกาสเจิมรถให้เจ้าของรถที่กล่าวนามไปแล้วมาจากอำเภอเมืองหนองบัวลำพูในวันนี้เจิมรถเสร็จสับเรียบร้อยแล้วให้พรลูกหลานเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาไหว้พระธาตุพนมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอนุโมทนาและอำนวยอวยใจให้พรให้เจ้าของรถจากหนองบัวลำพูอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
นั่งดีๆนั่งดีๆ
มาเจิมรถในวันนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคม จงมีความสุขความเจริญ สาธุการโดยพร้อมเพรียงกันสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สังฆัง อาไหว้พระพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปจะนำไหว้พระธาตุพนมเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบว่าตาม เสมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เห็นมายะ อุปริมายะ ทิสายะ อาคณะ วิเรสมิง ปัปปะเต มหากัสสเปนะ ถาปิตัง พุทธปุรัง พระธาตุ ศิรสานามามิ สุวรรณ ราชตัง รัตนัง อเนตัง พุทธปุรัง พระเจติยัง อหังวันทามิ สัพพะทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โพนสเมก บุรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคา พญานาคทั้งเจ็ด ที่ดูแลรักษา ปกปักรักษา เจดีย์พระธาตุพนม พญามุจลิน ที่ดูแลรักษา สระคำทอง สระโบราณ หน้าอาคารคณะบุญญเขต สามัคคี ที่มีพระครูสุตา เจติยานุรักษ์ พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดพระธาตุพนม ดูแล พระภิกษุสามเณร ที่มาศึกษาเล่าเรียน อยู่ในขณะนี้ ได้อาราธนานิมนต์ พระครูสง่าได้ทำหน้าที่ เจิมรถเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เจ้าของรถชื่ออ่าบอกเจ้าของรถชื่อ โอ้คือมีเงินซื้อรถแต่เนาะ ได้เงินโควิดก็ อาว่าตามกำลังประกอบพิธี อยู่ในขณะนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบ และมาอำนวยอวยชัย ประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่กล่าวนามไปแล้ว พร้อมครอบครัว ญาติพี่น้อง ของข้าพเจ้า จงปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวง อันตรายใดๆ ก็อย่าได้มากล้ำกาย ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ให้หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เคราะห์เข็ญเวรภัย หายไปทันที เพราะวันเพราะเดือนเพราะปีเพราะวันขอให้เคลื่อน เพราะเดือนขอให้คลาย เพราะปีขอให้หาย หายลับดับไป มีโชคมีชัย ได้ดังปรารถนา สมปรารถนา ที่ปรารถนาไว้แล้ว ไม่เหลือวิสัย มนุษย์ปุถุชน มนุษย์ปุถุชน จะพึงได้ จะพึงมีขอให้สำเร็จในเร็ววัน ด้วยเถิดนะอธิษฐานนะแล้วก็ที่ประสงค์นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสนังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเยเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังยะตาเรปุริสายุคานิอัตตาปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนทักขินโยอัญจาลิกาลานโยอนุตตรังวิญญเกตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสรังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกหิปัสสิโกโอปะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังยะตาเรปุริสายุคานิอัตตะปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญจลิกาลโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตโนตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติโกอากาลิโกหิปัสสิโกโอปะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะตังยะตาเรปุริสายุคานิอัตตะปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญจลิกาลโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติ เอวเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะสวัตติยังวิหารานะเจยังวิหาราติอิสิปตเนมิกตาเยตตระโกภะคะวะปัญจวัคคียติกุอมันเตเสทเวเนภิกขเวอันตาปปจิเตนะนะเสวิตาปโยสสกเมสุธรรมติสันติกาลโยโกหิโนธรรมโมปุถุชนโกอนาติโยอนัปสันติโตโยตยังอัตตกิลมัตานุโยโททุโกอานาริโยอนาถสันติโตเอเตเตภิกขเวโอโกหันเตอนุปกรรมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยานักการณิปัสมยาอภิญญาสบุตยานิพพานยาสังวัตติกัตมจตภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยานักการณิปัสมยาอภิญญาสบุตยานิพพานยาสังวัตติอายเมวะอริยมรรคิโกมโกสุเจติตังโกมาเตติสั มาสังกปสัมมาวาจาสัมมาสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสัพพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธจักขุการณญาณการณปัญญาอภิญญานิโพธิปฏิปทายาสังวัตติอิทังโกปนะภิกเวตุขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุขังมรณะปิทุขังโสกปริเทวทุกขโทมานะสุปายาสัมปิทุขาอภิยหิสัพโยโกตุโขปิเยหิวิปโยโกตุโขยังปิชานาลาปฏิตัมปิทุขังสังกิเตนะปัจจิปตานาคตทุขาอิทังโกปนะภิกเวทุกขสมตโยริยสัจจังยยังตัณหาปุโรภาภิกานาทิราคาสกตาตัตระตัตระพินันทิเนเสเตสังกมัตนะภวตนะจุภวตนะอิทังโกปนะภิกเวทุกขนิโรโตอริยสัจจังโยตัสสะเยวตาหายสัจจัง ที่ราคะนิโรโตจากโกปฏินิสโกมุติอนาริโยอิทังโกปนะภิกเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยตังโกมโกสัจจิตังสมาธิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวโมเปอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปติญาณังอุตปติปัญญาอุตปติวิชาอุตปติอาโลโกอุตปติโกปริตังทุกขังอริยสัจจังปริยยติเมปริยตเมปหาตปติเมปหินติเมสัจจิกาตปติเมสัจจิกาตติเม ภาเวตพันติเมภาวิตติเมภิกขเวอุเปอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปติญาณังอุตปติปัญญาอุตปติวิชาอุตปติอาโลโกอุตปติ ยาวกีวันจเมภิกขเวกิเมสุจตุโสอริยสัจเจสุเอวติปริวัตังทวารสกรังเยธาภูตังยานตัสนังนาสุวิสุทังอโหสิเอวตวะภิกขเวสเทวเกโลเกสมาเรเกสพระมุเกสสพระพุทธยปัจจเจสเทวรสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิวิสัมพุทโธปัญปัญญาสิงญาณัญจักทัสนังอุตปติอกุปเมวิโกเตไอปฏิมาจาตินจิตานิปุณภวติอิตัมมวจะภควะอัตมนาปัญญาโนโยมุภควะโตภาสิตังอภินันตุงอิมัสมิงจัปนาเวจังสมิงปัญญามาเนยสมันโตโกนัญญาวิราชานิธรรมังธรรมจักขุงอุตปติยังกินจิตุติยธรรมังสัพพทังนิโรธธรรมติภวติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมาเทวาสัทธรรมรุสเอตภควตาปารยังยีสิปัตเรกตังอัสรตังธรรมจักกภวติตังอปติวติยังสัมมาเนนวะพระมนวเตเวนวะมาเรนวะพระมุนาวะเกนะเยโลกัสเมนติ ภูมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมาราชิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงจาตุมาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมโนสายายามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมารณติเทวาสัทธมโนสาสุนิมารณตินังเทวานังสัทธังสุตวาปริมิตวสวัติเทวาสัทธมโนสาปริมิตวสวัตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกยิกาเทวาสัทธมโนสัพพโนไก พระมกยิกานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปริจจาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพระมปริยชานังเทวานังสัทธังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสัทธมโนสัพพโนพระมปรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพระมาเทวาสัทธมโนสาเวสุงมหาพระมนาเทวานังสัทธังสุตวาปริตวาเทวาสัทธมโนสาปริตวานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมานาภาเทวาสัทธมโนสาอปมานาภาเทวานังสัทธังสุตวาอวัสนาเทวาสัทธมโนสาอวัสนาเทวานังสัทธังสุตวาปริตตุปาปริตตุปานังเทวานังสัทธังสุตวาอปมาณสุภาเทวาสัทธมโนสา สุตวานุสุปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุปกิตกาเทวาสัตตมโนสาสุปกิตกานังเทวานังสัตตังสุตวาสันติสัตตาเทวาเทวานังสัตตังสุตวาเวหาปลาเทวาสัตตังสุตวาเวหาปลานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัตตังอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาตปาเทวาสัตตังมนุสาเวสุงอัตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตาสาเทวาสัตตังมนุสตุเดสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตสีเทวาสัตตังมโนสตุเดสีนังเทวานังสัตตังสุตวากนิกาเทวาสัตตังมนุสาเวสุงเอตภควตาปาราชยากิสิปมิตาเยมิตังธรรมจักรปวัติตังอปติปติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกหจิวาโลกัสเมติ อิติหาเตนะกเนนะเตนะโมเตนะยาภวโนโลโรกาสโตอัภุคันสิอยัญญาปนัสตาติโรกธาตุสัพพะสัพพะเวติอปานกัมปโรโอลาระปุปโสโลเกปตุโหติอติกเมวะเทวานังเทวนุภาวังอัตโภภควะอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโภกนันโยอัญญาสิวัตโภกนันโยติ อิติหิทังอายสมโตโกนัญญาสาอัญญาโกนัญโยทเววนาบังอาโหสิเอสักตวะพุทธรัตนังอุจตังอุตมะวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเจนะโสตินานาสุปตวาสัพเพตุกาอุปสเมตุเตสักตวะธรรมรัตนังอุจตังอุตมะวรังปริราหุสังธรรมเตเจนะโสตินานาสุปตวาสัพเพพยาอุปสเมตุเตสักตวาสังฆรัตนังอุจตังอุตมะวรังอาหุนยังอาหุนยังทังสังฆเตเตนะโสตินานาสุปตวาสัพเพโรคาอุปสเมตุเต สักตวะพุทธรัตนังโอจตังอุตมังวรังหิตังเทวรสานังพุทธเตเจนะโสตินานุจัสเพตุขาสเพปยาสเพโรคาวุปสเมตุเตพุทโธ เตอัตระธาสุกิตาเวรุราหพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหตัสหสเพยติเปสุรันตุพนโตเยเทวสมิทาเนอธิกตาธิกายุกาสตาวันตุสุกิตาโหตุสัพพทาราคันตุสัพพสังสัพพสัตนังราคันตุตินาสัสนังยาคาจิตเวราเตสัสมิงกุเรตุมโนราธายุตกาเลภวสันตุวสังวสวรหังคาโรอจุปตวาเตสังนิวาเรตุจัตปทากายสุขังจิตสุขังอาวหันตุยถาระหังจุติจุราชยาปการนังเนติตังพุทโธสัพพยุตยาโนธัมโมโลกุตโรวรุณโมสังโฆภควะตุอิเจตังรัตนตยังเอเตสังอานุภาเวสัพพตรายาวินาสันตุสัพพทาเอเตสัจจาอนุภาเวนะสัพพทุกขัสสัพพยาสัพพโรคาสัพพสัตตุวินาสันตุสัพพทาชินานุภาเวชิตุปตวธรรมานุภาเวจิตระสังโฆสังฆานุภาเวจิตันตรายโยสัตตมานุภาเวโตจรามิจิติปัญจเรติ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพระยาสัตตนาคาพระยามุจลินพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีอยู่ในขงเขตอาคารคณะวุฒิเขตสามัคคีบัดนี้ข้าพเจ้าพระครูสง่าได้ทำหน้าที่เจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ลูกๆและหลานแล้วยังไม่เสร็จสิ้นถ้าเสร็จสิ้นแล้วขอเชิญท่านเข้าสู่สถานที่อภิรมย์ที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมาจากที่ไหนก็ขอเชิญท่านเข้าสู่สถานที่อภิรมย์และอำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้เจ้าของรถและญาติพี่น้อง ที่มาร่วมในพิธีเจิมรถและมาไหว้พระธาตุพนมในวันนี้จงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็จะได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้สมพรสมปรารถนาทุกวันด้วยเถิ มิ อันนี้เนาะ เดี๋ยวไปนี่ได้เนาะ ได้บ่
ได้
ยะถินตะคีโลปัทวิงสิโตจตุปิวาเตปิอสัมปกัปปโยตถุปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปาจติอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสเจตุโหตุยะถินตะคีโลปัทวิงสิโตจตุปิวาเตปิอสัมปกัปปโยตถุปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปาจติอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสเจตุโหตุยะถินตะคีโลปัทวิงสิโตจตุปิวาเตปิอสัมปกัปปโยตถุปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปาจติอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสเจตุโหตุ
เนี่ย
อายุมากแล้ว
รับตา
ว่าไม่ยามนี่เป็น ของตอนนี้ที่เด็กเนี่ยที่ ว่าบ่ได้ ที่ถูก จ้ะ เด็กก็
เรื่อง
บ่ได้ใส่เบิ่งหลาย
อืม
อืม
เรียนวันแล้ว
นะ
บอกอะไรไป
ออกรถบอกเลย ว่าสิมายามย่าก็เลย
ก็เลยว่า มาเที่ยวก็เลยมาไหว้
เออเอามาเอามาเติม
พระธาตุเลยมา
ย่าก็อยู่ประปากนี่ล่ะ อยู่อำเภอปะปาก มาก็เลยมา
เสือเฮาบ่ซื้อให้ เฮ็ดหลายก็บ่อยมันคืนนี่
พวงมาลัยเจ้าของเองเด้อ
แค่สิยอบรถ
พวงมาลัยเจ้าของเองเด้อสวดให้เด้อเด้อจังสิฮู้เด้อ แต่จะฮู้ระดับในการคล้องเด้อนี่เด้อ พระครูสวดให้แล้วเจ้าของเองเด้อ จะเกี่ยวเองเด้อนี่เด้อ จะเกี่ยวเองเด้อจะเกี่ยวเองสวดให้แล้ว
อืม
อันนี้ ก็บอกโยมมาว่า ก็บอกมาตรงนี้ก็ได้ สังฆปะยัง สัพพะ
ให้
สัพพะ มาคือบุญแตงรูปสามแตงรูป กุญแจรถฝากุญแจรถฝา ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัย
ถ่ายรูป